สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเรา ในงวดวันที่หนึ่งกันยาครับวันนี้ครับผมมาพบพี่น้องและจะมานำเสนอ สูตรแต้มสามตัวบน อ่าขออธิบายคำว่าแต้มหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะอาจยังจะไม่รู้ หรือรู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรครับแต้มก็คือหมายความว่าในสามตัวบนร้อยสิบหน่วยสามตัว ผลบวกมันเป็นอะไร อย่างวันนี้สามบวกห้าเป็นแปดบวกสองเป็นสิบ นี่คือแต้มศูนย์ ถ้าอย่างวันนี้สามเก้าสองบวกกันเป็นสิบสี่นี่คือ แต้มสี่แล้วจะไปใช้ยังไงมาฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันครับวิธีทำและนำไปใช้จะใช้แบบนี้ จะตัดได้ดีมากพี่น้องครับถ้ากรณีเรามี เลขยืนไว้สองตัว ผมมียืนไว้แล้วนะครับสองตัวพี่น้องครับถ้าสูตรมันเดินต่อซึ่งได้วิ่งเลข เลขวิ่งตัวเดียวชนสองสูตร มาแล้วทีนี้ก็จะเอาแต้มมาตัด หรือโต๊ดไว้สิบหางไว้แล้วนะครับ แล้วถ้าเรามาใช้แต้มตัดอีกก็จะ เซฟลงมาอีกโอเคครับฟังคำเตือนเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวย มาฝากและเตือนและหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ ก่อนจะรับชมและรับฟังพี่น้องครับผมขอกำลังใจด้วยคนละหนึ่งไลค์หน่อยครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นครับ หรือใครจะกดติดตามไว้ด้วยก็ยิ่งขอบพระคุณมากโอเคครับ ผมพาทำเลยคำนวณหนึ่งมิถุนาครับ ผมให้ใช้ยังไงครับ สองคูณแสน บวกร้อยที่สองอ่ะ สองคูณแสนก็แบบนี้ครับสองคูณห้าเป็นสิบ ก็จะได้ศูนย์เอามาบวกตัวนี้เลย ผมทำสีแดงไว้เลยนะครับเออพี่น้องครับผมขอบอกอีกนิดนึง ถ้าพี่น้องจะไปคำนวณตามสูตรของผมนะ ผมจะต้องให้เอารางวัลที่เขาถ่ายทอดสดออกมาครับ เขาถ่ายทอดสด เพราะรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามสองตัวหน้า สามตัวหน้า สามตัวหลังบางทีมันสลับกันนะครับเราจะต้องนำจากถ่ายทอดสดเท่านั้นมาใช้กับวิธีทำของผมถึงจะทำได้ถึงจะถูกนะ ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาเหมือนกัน โอเคพี่น้องครับมาดูครับ สองคูณห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งเอาหนึ่งมาบวกรหัสตัวนี้ครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนี่คือแต้มนะครับได้แต้มหนึ่งและ หนึ่งมาบวกสองได้สาม แต้มสามนะครับ หนึ่งมาบวกอีกครั้งหนึ่งได้แต้มสี่ บวกอีกหนึ่งครั้งจะได้แต้มห้า อ่ะ แต้มหนึ่ง สามสี่ห้า คำนวณจากหนึ่งมิถุนาใช้สิบหกมิถุนางวดนั้นออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสองอ่ะบวกกันครับสามตัวนี้ครับ สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ เท่ากับเป็นแต้มสี่ครับนี่สี่ของเราคือตัวนี้ คือแต้มสี่นะครับถูกครับ อ่ะถ้าจับคู่ชุดกันมันจะได้กี่ตัว มาดูงวดสุดท้ายที่ผมจะวิพากษ์วิเคราะห์ โอเคพี่น้องครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่สิบหกมิถุนาใช้หนึ่งมิถุนาครับ ไปเลยครับ สองคูณแสนครับเอาสองมาคูณแสนทุกเที่ยวแล้วเอาผลคูณมาบวก หลักร้อยครั้งที่สอง สองคูณห้าเป็นสิบเอาได้ศูนย์อีกแล้วครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ใส่ศูนย์ลงไป เอาศูนย์ไปบวกสองได้สองเอาสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้ สี่ เราได้แต้มที่จะนำไปใช้หนึ่งกรกฎาคมคือศูนย์ สอง สาม สี่พี่น้องครับ มาดูครับผลที่ออกหนึ่งกรกฎาคมออกเก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก อ่ะบวกกันสามตัวนี้ครับสองบวกสี่บวกหก สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองเท่ากับแต้มสองครับ ออกแต้มสองนี่สองของเรามีอยู่ในนี้คือแต้มสองโอเคนะครับ มาผมพาคำนวณหนึ่งกรกฎาคมมาใช้สิบหกกรกฎาคม ง่ายๆครับใช้สองคูณหลักแสน เอาผลคูณมาบวกหลักร้อยครั้งที่สอง สองคูณเก้าเป็นสิบแปด เอาแปดมาบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าไปบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม เราคำนวณจากหนึ่งกรกฎาคมมาใช้สิบหกกรกฎาคมสอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ บวกกันสามตำแหน่งครับสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เข้าแต้มเก้านี้คือแต้มเก้าของเราพี่น้องครับ และนี่คือแต้มเก้าของเรามีเก้าให้เห็นก็แสดงว่าแต้มถูกเดินต่อครับ มาทีนี้ถึงงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมมาใช้หนึ่งสิงหามั่ง ไปเลยครับสองคูณหลักแสนสองคูณ สองคูณสองเป็นสี่เอาสี่มาวาง ตรงหลักร้อยครั้งที่สองแบบนี้ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าใส่ห้าลงไปครับ ห้าไปบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดไปบวกหนึ่งเป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าครับ แต้มของเราในนี้สี่แต้มคือห้า เจ็ด แปด เก้า ออกอะไรพี่น้องครับหนึ่งสิงหาออกแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สอง บวกเลยครับสามตัวบนแปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้า เข้าที่แต้มห้านี่แต้มห้าของเราอยู่นี่ครับออกแต้มห้าเข้าแต้มห้า มาต่อพี่น้องครับหนึ่งสิงหามาใช้สิบหกสิงหาไปเลยครับสองคูณหลักแสนสองคูณแปดเป็นสิบหก เอาหกมาบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกอีกสองเป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์บวกอีกหนึ่งเป็นหนึ่งอ่ะ งวดนี้แต้มของเราคือเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งพี่น้องครับ สิบหกสิงหาเพิ่งออกผ่านพ้นไปออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นเก้า เข้าที่แต้มเก้าพี่น้องครับ แต้มเก้าครับนี่ มีแต้มเก้าให้เห็น โอเคไหมครับ แล้วทีนี้พี่น้องครับความสำคัญจะมาอยู่ตรงนี้ ขอให้สูตรเดินต่อครับ ถ้าสูตรเดินต่อเราจะเห็นแต้มแค่สี่แต้มเท่านั้น ถ้าสูตรผิดในแต้มสี่ตัวนี้ไม่มีสักแต้มโอเคไหมครับ มาผมพาคำนวณเลยครับ สองคูณหลักแสนสองคูณเก้าเป็นสิบแปด แปดมาบวกสองเป็นศูนย์แต้มแรกคือแต้มศูนย์นะ ศูนย์ไปบวกสองได้สอง <coughs> บวกหนึ่งได้สามบวกอีกหนึ่งได้สี่ แต้มศูนย์สองสามสี่ ผมจะเอาง่ายๆเลยนะพี่น้องนะ ผมจะจับห้ากับแปดเป็นหลัก วิ่งตัวเดียว ใครเข้ามาใหม่ พี่น้องเข้ามาใหม่ เข้าไปย้อนดูผมลงวิ่งล่างวิ่งบนตัวเดียวไว้สองสูตรแล้ว สูตรหนึ่งได้วิ่งห้าสูตรที่สองได้วิ่งแปด ต่อเนื่องกันเลยครับ วิ่งแปดเท่ากับได้ห้ากับแปด ผมจะยืนห้ากับแปด อ่าวิ่งตัวเดียวผมเขียนตรงนี้นะ ได้วิ่งห้ากับแปด วิ่งห้าแล้วก็วิ่งแปด มา ถ้ายืนที่ห้าแปดมาถ้ากรณีที่ห้ากับแปดมานะห้ากับแปดมาแต้มศูนย์ เท่ากับห้าบวกแปดเป็นสิบสามก็จะเป็นแปดห้าเจ็ด ได้แต้มศูนย์พี่น้องครับ ผมยืนห้ากับแปดไว้แล้วนะ ถ้าแปดมาที่แปดกับห้ามาที่แต้มศูนย์เป็นตัวไหน ก็คือเอาตัวไหนมาบวกกันที่จะได้แต้มศูนย์แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ เท่ากับว่าห้าแปดเจ็ดตัวแรกมาแล้วครับ ห้า แปด เจ็ดโอเค มาดูตัวที่สองพี่น้องครับ ถ้าห้ากับแปดมาในแต้มสอง ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ก็จะเป็นห้าแปดเก้าอ่าโอเคไหมครับ ถ้าผมคำนวณผิดพี่น้องรีบบอกเลยนะผมจะได้แก้ไขให้ มาดูครับถ้าห้ากับแปดมาในแต้มสาม จะเป็นตัวไหนครับก็จะเป็น ห้า แปด อะไรครับศูนย์พี่น้องครับ บวกกันเป็นสิบสาม แล้วถ้าห้ากับแปดมาในแต้มสี่คืออะไรครับ ห้า แปด หนึ่งครับมาในแต้มสี่ นี่สี่แต้มเท่านั้น ใครอยากได้ตัวตรง เอาสิบเอาหน่วยมาชนเอา หรือใครยังไม่มีรอผมครับผมกำลังจะลงร้อยบนตัดสองสูตรสิบบนตัดสองสูตรหน่วยบนตัดสองสูตรแล้วทีนี้เรามาแยก ตัวไหนมันอยู่ในหลักร้อยเราก็จัดระเบียบมันใหม่ โอเคไหมครับพี่น้องครับ มาถ้าในนี้ ถ้าในนี้มานะผมจะวางเม็ดเดียวให้พี่น้องดูผมจะลองวัดดวงดูเม็ดเดียว อ่ะถูกผิดไม่ว่าแต่ผมชอบตัวนี้งวดนี้ งวดนี้ ผมคิดว่ายัง ผมจะให้ตัวนี้อ่ะให้เลย เม็ดเดียววัดใจ นี่ ใครชอบเหมือนลุงทัศน์คอมเมนต์มาบอกด้วยครับใครชอบเหมือนผมคอมเมนต์มาบอกด้วยห้าแปดเก้าเนี่ย ห้าแปดเก้า เก้าแปดห้าเนี่ย แล้วผมถ้าผมลงร้อยสิบหน่วยเสร็จผมจะเอามาขยายมันอีกรอบนึงในห้าแปดเก้านี้แหละ งวดนี้ผมจะให้วิ่งเก้าเลขบน งวดนี้ผมจะให้วิ่งเก้า ชุดสรุปนะครับผมคิดว่าเก้าน่าจะมา มีเก้ามีศูนย์ มีเก้ามีศูนย์ อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ โอเคไหมครับพี่น้องครับอ่าผมสรุปจับใจความได้แบบนี้ ผมทำแต้มสามตัวบนผมวางไว้สี่แต้มวิธีทำเอาสองคูณแสนบวกร้อยครั้งที่สองบวกรหัสศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง อย่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนาได้หนึ่งสามสี่ห้าออกสามเก้าสองเข้าที่แต้มสี่แล้วก็เข้าที่แต้มสองเข้าที่แต้มเก้าเข้าที่แต้มห้าเข้าที่แต้มเก้างวดปัจจุบัน ได้ที่แต้มศูนย์ สอง สาม สี่อ่า แล้วทีนี้ ในศูนย์ สอง สาม สี่นี้ผมเอาวิ่งล่างเอ้ยวิ่งบนตัวเดียวเฮ้ยพูดบนอยู่ก็ยังไปลงล่างอยู่พี่น้องผมละเซ็งตัวเอง ผมเอาวิ่งบนตัวเดียวผมลงไว้แล้วสองสูตร สูตรที่หนึ่งวิธีทำผมให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนและคูณด้วยสี่ เอาผลคูณเป็นตัววิ่งทันทีเลย วิ่งสองถูกสองวิ่งสองถูกสองวิ่งสี่ถูกสี่วิ่งแปดถูกแปดวิ่งหกถูกหกปัจจุบันวิ่งแปดนี่ได้แปดตัวนี้ ส่วนสูตรที่สอง วิธีทำ สามบวกหน่วยครั้งที่หนึ่งเป็นผลวิ่งทันที สามบวกเก้าเป็นสิบสองได้วิ่งสองถูกสอง ได้วิ่งหกถูกหกวิ่งสามถูกสามวิ่งแปดถูกแปดวิ่งแปดถูกแปด วิ่งห้า อ่าเท่ากับว่าสูตรหนึ่งได้วิ่งแปดสูตรหนึ่งได้วิ่งห้า เอาห้ากับแปดมายืนแล้วมาตัดด้วยแต้มตัวนี้ ยืนห้ากับแปดเป็นสิบสามไว้มาบวก ตัวไหนที่ได้แต้มศูนย์ก็มาบวกเจ็ดก็จะเป็นยี่สิบ แต้มสองก็แบบนี้อย่างที่ผมลงให้ดูอ่ะใครไม่เข้าใจ คอมเมนต์มาถามได้ครับผมยินดีตอบพี่น้องทุกคน โอเคพี่น้องครับ คลิปต่อไป เนื่องด้วยมันมีชุดหนึ่งชุดสองมันจะต้องมีชุดสามวิ่งบนตัวเดียวชนสามสูตร อันนั้นก็วัดใจไปเลยเหมือนกันพี่น้องครับถ้าสูตรเดินต่อเราได้เต็งโต๊ดเม็ดเดียวโอเคไหมครับ มาสำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับ ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับที่มารับชมและเป็นกำลังใจพร้อมทั้งเข้ามาคอมเมนต์พร้อมทั้งเข้ามาติดตามไว้ อาขอบพระคุณมากๆขอให้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกทุกคนที่รับชมอยู่ทางช่องลุงทัศน์โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ